สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ว้าวว้าวว้าว <laughs>
โอ้ยเหลือเชื่อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซีทุกคน
เหลือเชื่อเลยเหลือลูก
เป็นเลขเดียวกันได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยแปลกมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีใคร
ไหน หืม
ใต้ดินไหม เดี๋ยวส่องก่อนแป๊บหนึ่ง
มีไหม อุ้ยของแม่ก็ ไม่เหมือนกันอย่างนี้
เออ
เมื่อคืนนี้
นี่ค่ะ เอฟ ซีทุกคนตาดีเด้อ
ฝันเหรอ
ตาดีตาดี
นอนอยู่ก็เห็น
อ่ะซูมซูมซูมนะเดี๋ยวขอซูม
นอนอยู่
ซูมนะฮะ
ให้นะฮะ
ก็เห็นอันนี้นะ
ซูมนะฮะ
พามาดูพามาดูพามาดูนะคะ
ซูมซูมซูม
ไหน
นี่นะของพี่แอนนะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้ของพี่เสือนะทุกคนนะครับเห็นไหมครับเลขเดียวกันนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูของแอนนะฮะ
นะเดี๋ยวแต่ว่าเลขตัวที่สามยังไม่ออกนะรออีกสักพักหนึ่งนะเลขตัวที่
ดูของแอน
อ่า
สามยังไม่ออกครับ
นี่ค่ะอันนี้ของแอดแอนนะคะ
ครับ
อันนี้ของแอดเสือ
ครับ
ไหนอะ
เอ็ดเสือ
แอดเสืออุ้ย
เอ็ดเอ็น
ทำไมเหมือนกันน่ะ
อย่าปาก
ครับ
โอ้ย ลูกค่อย เหมือนกันเลยกับของแม
ไหนไหน่ไหน
อืม
อือหือ
อุ้ยเหมือนกัน
ดีแล้วล่ะ
นี่ค่ะของแอดแอนนะคะ นะคะ
ช่องเสือพาไปอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ
ว่า ถ้า ถ้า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 ถูกเราก็
สวัสดีค่ะพี่อุไรวันสวัสดีค่ะเห็นไหมคะ
ช่องเสือพามาจะชัด
ฟ้อนเนาะ
เอฟซี เห็นเลขไหม
กว่า
เนาะเราฟ้อนสามคนเนาะ
อืม ครับ
พี่ฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่ามันตรงกัน
ดูเลขดูเลข
ช่องเสือพาไปนะอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ากล้องราคาพันกว่าบาทนะ
สวัสดีค่ะ
เครื่องหลักนะมันแตกนะแต่ช่องเสือพามาจะชัดมากนะครับ
นี่ค่ะ เลขนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้นะคะตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการซูมครับ
จุด
ซูมกันนะโอ้โห
จุดสอง
ดูนะเอฟ
รอ
ซี
อัน
ลุ้นตัวที่สามนะฮะตอนนี้รอลุ้นตัวที่สามนะครับว่า
ทุกคน ดูนะลุ้นกันนะลุ้นกันนะดูเลยครับนะว่า
จะเลขเดียวกันหรือเปล่าถ้าเลขเดียวกันนี่มหัศจรรย์มากนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะรอดูเลขที่สามกันนะคะ
เนาะ
โอ้ยโอ้ย ค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งความร่ำรวยนะคะ
ซูมแบบไหนลูกซูมให้แม่หน่อยสิ
ดูทุกคนซูมนะ
แม่ซูมบ่เป
นี
็
่
น
นี่นี่นี่
อ่านะคะ
เออเหรอ
อ่าเมื่อเช้าแม่
ขอบใจมาก
รอลุ้นเลขตัวที่สามนะฮะท่าน
จุดได้เลขอะไร
แม่ฝันเน
ใดที่
อ๋อแม่ฝันเนาะแม่ฝัน
าะอย่าปาก
ท่านใดที่มีภาคเอกชนนะครับท่านใดที่หาซื้อภาคเอกชนรีบเลยนะฮะแต่รอเลข
โอ้ย
เอา
ตัวที่สามแป๊บหนึ่งนะฮะ
อะไรวะ
เพราะภาครัฐบาลน่า
นี่นี่นี่
พี่ประจิต
จะหาซื้อไม่ได้
พี่ประ
เหมือน
แล้วนะฮะ
จิตราสวัสดีค่ะ
กันเลยนะคะ
ไปหาลุ้นภาคเอกชนเอานะครับไปหาลุ้นภาคเอกชนเอานะครับ
พี่กาญจนาขอโชคดีค่ะ ไปดูลุงหน่อยไหมลุงร้องไห้อ้าว พี่แก้วลีหนึ่งสี่สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ จุดสองอันก็เลขเหมือนกันเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้ลุงจิมไป ลุงจิม ลุงลงไลฟ์ลุงร้องไห้
ไป ไปหาลุงดีกว่า
ลงแล้วบ่
เดี๋ยวลงไรอ่ะ
ลุงจิมบอกรู้แล้ว
เดี๋ยวต้องให้ลุงจิมไปค่ะ
พี่แอนผมขนลุกแล้วตัวเนี้ย
พวกเราเป็นผู้หญิงนะคะก็
เลขเดียวกันแล้วเป็นอายุ
เดี๋ยวถ้าลุง
เป็นผู้หญิงก็ไปได้โอ
ลุง
ไปได้บอก
้ให้กำลังใจ
เลขเดียวกันแล้วเป็นเลขอายุลุงเนี่ย
เลขเดียวกันนะคะเพื่อนๆนะคะ
เลขอายุลุงบอก
เออมาแล้วนะ
เพื่อนๆที่ดู
อุ้ย
อย่า
อยู่
เอฟ ซี ทุกคน
ปากหลายปากหัน ห่วย
เฮ้ย
ซูมฝั่งนี้ก็ได้
โอ้ย เอฟ ซี ทุกคน
เอาทำให้หน่อย
นี
โอ้โหขนลุกเลย
่ ไม่ต้องไปใกล้ซูมนะ
ขนลุกเลย
นี่
อุ้ยเลขเดียวกันอีก
ไหนไหนไหน
เลขเดียวกัน
เลขเดียวกัน
อย่า
แล้วเป็น
อีก
ปากหลายเอ็น
เลขอายุลุงนะครับทุกคน
เนี่ยค่ะ
อย่าปากหลาย
อุ้ย
เอ
โอ
ป้าคำใส้บางกล้อง
็น
ย
หมดแล้ว
โอ้ย นะคะ เอฟ ซี ทุกคน
โอ
มันดีใจ
้ย
ห่วย
เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน
น่ะ
เลข
อ้าว
มัน
อะไรเอ่ย
สรุปนะฮะ
ดีใจ
เลขอะไรเอ่ยอ่ะดูดีๆ ดูดีๆ
ทุกคนดูเอาเองนะฮะมันอัศจรรย์ขนาดไหนพี่แอนกับพี่เสือนะครับ
ทุกคนดูเอาเองเด้อ นะคะ อืม
จุดธูปพร้อมกันแล้วเป็นเลขเดียวกันแล้วเป็นเลขอายุลุงนะครับทุกคนนะครับ
เออ ฝันเห็นลุงนะคะ ฝันเห็นลุงนะคะ
นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนนั่ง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 ตรงนี้
เลขลุงจริงๆเลยอ่ะ นะคะย่างด้วยนะคะ
นั่งตรงนี้
เสือ
หืม
เสือลุงย่างด้วยนะ ลุงย่างนะ เข้าใจคำว่าย่างบ่
เออ นับขึ้นไปข้างบนดูสิ เห็นหรือยังนับขึ้นไปข้างบนเห็นยัง
พี่จันเจ้าถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ฉันจะร้องไห้แล้วนะ
อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเลย
อุ้ย อุ้ยมัน
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
อย่าปากอย่าปาก
โอ
เหมือนกัน้ป่ะเหมือนกันป่ะเลข
ตรงกลางนะฮะ
ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
ของ
ตรงกันตรงกันดู
เลขตรงกลางมองมาข้างล่างคืออายุปัจจุบันเลขตรงกลางมองไปขึ้นบนคืออายุที่ย่างเข้าในปีหน้า
เอฟ ซีนะฮะดูนะฮะ ดูลุ้นลุ้นกัน ใช่ เป็นอายุย่างจ้าเพราะแอดแอนฝันเห็นลุง
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
สาธุขอ
นะคะ
โอ้สาธุ
โชคขอมาน
ส
สาธุ
คาบเงินมาคาบเงิน
าธุสาธุเด้อค่ะ
ท่านที่ดูอยู่ในช่องเสือ
มาอย่าแม่กา
นี่ค่ะ
พาไปนะภาพ
อย่าพ่อกา
นี่ค่ะอย่าลืมเด้อ
จะไม่ชัดนะฮะให้กระโดดไปดูในช่องเสือพามานะครับ
เอฟ ซีทุกคนนะคะ นะคะคลิปนี้นะ อย่าลืมนะ ไปดูในช่องเด้อนะคะ คลิปนี้มีโชคนะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใช่ไหม
ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่เนาะเสือ
ครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
อืม
เอฟ ซี ทุกคน ว่ามันจะเป็นเลขนี้เนี่ย
ท่านที่ดูอยู่ในช่องเสือพาไปนะครับ
นี่ค่ะ ทุกคน
ภาพไม่ค่อยชัดเนาะเพราะเป็นกล้องราคาพันกว่า
นี่ค่ะ
โอ้ยเลขเดียวกันเลยอ่ะ
บาทนะฮะ ให้ไปดูในช่องเสือพามานะครับผมนะครับ
แม่นมากเลขเดียวกันเลย
โอ้ชัดมากเลยทุกคนดูนะฮะเอาอย่างนี้นะครับพี่เสือถ่ายคลิปแล้วด้วยนะฮะ อีกไม่เกินห้านาทีพี่เสือจะลงคลิปนะครับนะอีกไม่เกินห้านาทีพี่เสือจะลงคลิปนะครับ
เดี๋ยวเนาะทุกคนขนลุกมาก ขนลุกมากเลยค่ะ
นะ
เนาะทุกคน
พี่เสือจะลงคลิปในอีกห้านาทีเนาะ
เห็นแล้วเนาะเห็นแล้ว
เหมือนกันเลยค่ะ
นะฮะตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
นะขอให้
เลขเหมือนกันเลย
นะคือเลขเดียวกันนะครับประเด็นคือเป็นเลขเดียวกันนะครับมา
ทุกคนโชคดีนะคะ พีเอ็นเอ เอ็มนะคะ
ค่
น่าเชื่อไม่
อ่
ะ
น่าเชื่อเลยนะครับ
เนาะ
โอ้นะไม่น่า
ใครที่ดูอยู่
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเลย
ถ้าเห็นเลขอยู่นะคะอย่าให้บอกนะคะเห็นอยู่นะคะ
เลยเนาะเสือ เชื่อเชื่อน่าเชื่อเสือ
ครับผม
ไม่ต้องพูดน่าเชื่อจังเลยนี่
ครับ เชื่อเลยนะฮะเชื่อได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เชื่อเลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยลูกไม่ต้องว่า
ขอพรปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะขอให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกในวันนี้นะฮะจงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนะครับ
ขอให้รวยเนาะ ขอให้รวยกันทุกคน
โอ้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะแต่เป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับผม
สอ กระถังคู่หนึ่งเหมือนกันเป๊ะเลย นะคะ
เห็นเลขแล้วใช่ไหม
นะ แอดมอมแมมบอกแล้วนะฮะเห็นเลขชัดเจนแล้วนะฮะในช่องเสือพามานะครับผมนะ
เห็นเลข เห็นเลขหรือยัง
ท่านที่ดูอยู่ในช่องเสือพาไปนะครับถ้าไม่ชัดนะให้กระโดดมาดูในช่องเสือพามาเพราะว่าจะชัดกว่านะชัดแจ่มแจ๋วกว่านะฮะ
เอาตา ไม่เอาตาไม่
ช
ท่านที่ดูอยู่เสือพาไปนะฮะให้กระโดดมาที่ช่องเสือพามานะครับ
ัดเจนนะ
ทุกคนดูเลขตรงกลางแล้วมองมาข้างล่างคืออายุปัจจุบัน เป็นเลขตรงกลางมองไปขึ้นข้างบนคืออายุที่จะเกิดขึ้น
เอา แม่ทำไมไม่เห็นอีกแล้ว
ในปีหน้านะครบในปีหน้านะฮะ อะไรนะ
คือแม่ไม่เห็นอีกแล้ว โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้น
เป็นเลขเดียวกันด้วยนะทุกคนนะนี่คือสิ่งที่เราตกใจนะ
สองจุดสองครั้งเป็นเลขเดียวกันนะคะ คุณ เอฟ ซี ลุงพล
อ่านะฮะก็ถือว่า
เอฟ ซี ลุงพลนะคะ
ไปหาภาคเอกชนเอานะครับผมภาครัฐบาลอาจจะหาไม่ได้เนาะนะครับ นะให้ท่านไปหาภาคเอกชนเอานะครับผมนะ อ่าเรารู้กันนะภาคเอกชนคืออะไรนะครับผมนะครับ
จ้ะ
ท่านที่ดูในช่องเสือพาไปนะฮะกล้องของพี่เสือมันพันกว่าบาทเนาะนะมันไม่ชัดนะฮะ ให้ไปดูในช่องเสือพามานะครับตอนนี้ช่องเสือพามาชัดมากเลยนะครับ
ขอให้ เอฟ ซี ลุงพลแล้วก็
หรือไม่ก็รอดูคลิปนะอีกห้านาทีจะลงคลิปนะครับผม
เอฟซีป้าคำใส
อีกห้านาทีจะลงคลิปนะฮะ
ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ
จะชัดกว่านะครับ
อ่ะเสือ โอ้ย นี่ค่ะกระถางหนึ่งนะคะนี่ ของเอสเอ็นเป็นคนจุดนะคะแต่ว่าเป็นเลขเดียวกันนะคะ อันนี้เอสเสือนะคะ เอสเสือนะคะ
โอเคนะทุกคนนะเห็นชัดแล้วนะครับผมนะส่วนท่านที่ไม่ชัดก็เดี๋ยวพี่เสือจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอเคเนาะโอเคเนาะ
อีกไม่เกินห้านาทีจะลงคลิปให้ดูนะครับผมนะ
จ้ะ ก็ขอกราบแล้วนะคะ
ขอพรปู่นะครับขอพรปู่นะครับให้มีโชคมีชัยมีลาภในวันนี้นะ
ขอพรปู่ขอให้พ้น วิดหนี้วิดสินด้วยเถิน
ก็เขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงก็ยังไงก็เบาๆมือหน่อยนะครับผมนะ ยังไงก็เบาๆนะฮะภาคเอกชนก็บางบางที่อาจจะ ให้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะภาคเอกชนอาจจะให้แค่ห้าสิบ
หนูส่องให้ดูอ่ะที่จุดทูปนะคะ พี่เห็นหรือเปล่าเลขเห็นหรือเปล่าที่หนูส่องไว้ที่ทูบอ่ะ เหมือนกันเลยค่ะสองสองทูบเหมือนกันเลย เลขออกมาเหมือนกันเลยตัวเดียวกัน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ สอง สองกระถางนะคะ สองถังสองครั้งนะคะสองครั้งเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ คลิปนี้จบลงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ